คือคนเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราชอบอะไร ถ้าเราไม่ชอบเราก็อย่าพยายามที่จะทำซึ่งมันจะทำให้เสียวงการช่างครับ
ครับ มีจุดไหนที่ยังทำให้บริษัทไม่เติบโตมีไหม
จริงๆเรื่องการเติบโตผมผม ใจผมจริงๆเลยนะ
ครับ
ผมผมพอเพียงมากกว่า
สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับผมเก่งและรายการตอกตะปูและวันนี้ก็สุดพิเศษได้ออกมาถ่ายทำนอกพื้นที่ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วแล้วยิ่งพิเศษสุดไปกว่านั้นได้รับเกียรติแขกรับเชิญได้ให้มาถ่ายทำในออฟฟิศและบริษัทซึ่งก่อตั้งมาด้วยตัวเองมีใจรักในอาชีพจนประสบความสำเร็จถึงในทุกวันนี้ไปพบกับพี่เขากันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมยงศักดิ์เหรียญคำนะครับ เป็นประธานบริษัทกันเองดีไซน์จำกัดนะครับ ก็เรียกสั้นๆว่าช่างแดงนะครับ
ขอเรียกช่างแดงนะครับพี่ครับกดสวัสดีครับก็ก่อนอื่นก็จะถามพี่แดงก่อนเลยว่าพี่แดงจบอะไรมา
ครับผม ครับ ผมเนี่ยจบป .หก ครับ
ปหก
ครับ
แล้วพี่แดงรับเหมามากี่ปีแล้ว
ผมรับเหมามาสามสิบปีแล้วครับ
เกี่ยวในด้านเกี่ยวกับด้านไหนพี่
เริ่มต้นจากการที่การที่มาเริ่มทำงานเกี่ยวกับพวกงานก่อสร้างโครงสร้างเนี่ยผมเริ่มจากงาน built-in ก่อน
อ่าครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นเด็กฝึกงานนะครับ
ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์ขึ้นมาเรื่อยๆก็มาเป็นผู้รับเหมาก่อนที่จะมาเปิดบริษัทเองนะครับ
ก่อนที่จะมาเปิดบริษัทเอง
ครับใช่ครับ
ไม่ได้จบอะไรเลยในด้านนี้
จบป .หก ครับ
จบปหก
ครับ
แต่อันนี้คือโรงงานของพี่
โรงงานผมเองหมดเลยครับ
แล้วงานดีไซน์พวกออกพวกตกแต่งภายในอะไรพวกนี้ยากไหมพี่
ก็ยากพอสมควรครับคือต้องต้องเป็นช่างที่มีประสบการณ์เพราะว่าเนื่องจากงานที่ผมรับมากับลูกค้าเนี่ยพวกงานตกแต่งภายใน built-in พวกงานสถาปัตย์ผ้าม่านไวเปอร์อะไรต่างๆพวกนี้ก็คือผมออกแบบเองทั้งหมด
ออกแบบเองทั้งหมด
ออกแบบเองหมดครับ
แล้ววัสดุที่ใช้นี่คือเป็นไม้ไม้แบบเกรดดีไหมเกรดเกรดเอ
อันนี้วัสดุก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกรด A ครับขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าซึ่งก่อนที่เราจะออกแบบเนี่ยเราจะต้องถามงบประมาณของลูกค้าก่อนว่าลูกค้าวางงบไปที่เท่าไหร่อย่างสมมุติว่า
เกรด เอ
ห้าแสนเนี่ยเราก็จะมาเริ่มดำเนินการเรื่องการออกแบบซึ่งจะควบคุมเรื่องวัสดุให้ไม่เกินงบประมาณของลูกค้าที่วางไว้
อืมเรามีการออกแบบให้ด้วย
ครับใช่ฮะ
แล้วส่วนมากทำต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพพี่
ส่วนมากต่างจังหวัดครับ
ต่างจังหวัดงานในกรุงเทพไม่ค่อยมี
ก็มีเหมือนกันครับส่วนใหญ่งานหลักๆที่ผมทำนี่จะเป็นเกี่ยวกับพวกร้านกาแฟอะไรพวกนี้ครับผม
อ๋อตกแต่งกับพวกร้านกาแฟ
ครับใช่ฮะ
อย่างในกรุงเทพกับต่างจังหวัดเนี่ย อ่าสินค้าวัสดุมันต่างกันไหมต้นทุน
ต้นทุนส่วนใหญ่งานถ้าเป็นงานตกแต่ง built-in เนี่ยผมผลิตที่โรงงานหมดเลยก็คือวัสดุเราจะจัดซื้อที่กรุงเทพหมดเลย
อ๋อ ก็คือเราเสนอในในในบริษัทของเราด้วยเลยก็คือจบทีเดียว
ครับ ใช่ครับ
แล้วส่วนงานโครงสร้างนี่คือพี่เคยจับงานใหญ่ๆไหมคือแบบงานบ้านหรือเป็นตึกไม่มี
งานโครงสร้างมีครับก็มีอยู่มาเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน
เป็นงานรูปแบบไหนพี่
เป็นงานโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเป็นโลตัสเล็กโลตัสเอ็กเพรสนะครับก็คือก่อสร้างทั้งโครงการแล้วก็เป็นพวกร้านกาแฟพวกอะไรพวกนี้ร้านอาหารครับ
อ๋อ ครับ ก็คล้ายๆเหมือนเซเว่น
ครับใช่ครับ
อ่าประมาณนั้นส่วนส่วนใหญ่รับชานเมือง
ครับ ครับใช่ฮะส่วนใหญ่จะเป็นชานเมือง
อืมแล้วงานแรกที่พี่จับเลยอะที่เป็นผู้รับเหมาคืองานแบบไหนพี่
การแรกที่ที่จับเป็นพวกเกี่ยวกับงานโครงสร้างงานสถาปัตย์นี่ก็เริ่มต้นจากงานต่อเติมก่อนครับต่อเติมซึ่งผมเนี่ยไปรับงาน
ครับ
built-in ตกแต่งภายใน built-in ในบ้านเสร็จแล้วก็ลูกค้ามีความต้องการที่จะอยากให้จบที่เจ้าเดียวโดยส่วนใหญ่นะครับก็เลยก็พอมีประสบการณ์เรื่องงานก่อสร้างก็เริ่มเริ่มรับพวกงานต่อเติมมาก่อนเล็กๆก่อนแล้วก็เริ่มต้นมาไต่เต้ามาถึงพวกงานโครงสร้างเต็มตัวพวกอย่างเป็นโลตัสเล็กเป็นร้านอาหารอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ แล้วพี่เคยเคยรับงานแก้ไหมแบบว่ามีผู้รับเหมาทิ้งงานไปแล้วเคยไปรับงานแก้ไหม
งานแก้ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยรับครับเพราะเนื่องจากว่าหนึ่งคือเป็นงานที่เราไม่ได้ไม่ได้เริ่มต้นไม่ได้วางแผนเองอย่างอย่างสมมุติว่าผู้รับเหมาเจ้าเดิมที่เขาทำอยู่เนี่ยเราเราไม่อาจรู้ว่าเขาเนี่ยลงเข็มตามสเปคแบบหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันมันจะมีความเสี่ยงต่อคนที่มาต่องานอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็คือปัดไปเลยก็คือไม่รับดีกว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมันจะออกมาดีไหม
ครับใช่ฮะ ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
อืมแล้วส่วนใหญ่นี่เคยพี่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทไหมหรือว่าทำทำโดยส่วนตัว
ก็เมื่อก่อนก็จะมีซับงานกับบริษัทแต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็จะหลักๆก็จะยิงตรงกับลูกค้าเลยครับ
อืมยิงตรงกับลูกค้ากับรับงานบริษัทอันไหนแตกต่างกันยังไงพี่
แตกต่างกันครับเพราะว่าอย่างอย่างกรณีที่เราไปซับมาเนี่ยซึ่งวิธีการทำงานมันมันจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่สะดวกกับการทำงานนะครับเรื่องประสานงานอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งเราไม่ได้ดีลกับลูกค้าโดยตรงมันจะคุยกันมาแบบหลายต่อหลายทอดอย่างเงี้ยมันจะทำความเข้าใจไม่ค่อยตรงกัน
แล้วส่วนรายได้ล่ะ
รายได้
ยังไงก็คุยกับลูกค้าโดยตรง
ครับใช่
ง่ายกว่าอยู่แล้ว
ง่ายกว่า
รับเต็ม
ครับใช่ฮะ
อืมแล้วเคยโดนเคยโดนลูกค้าโกงไหมเคยโดนลูกค้าโกงไหมไม่จ่ายตังค์
ก็มีมีบ้างครับแต่
คือมูลค่ามีแบบเยอะไหม
มูลค่าก็หลักหลักแสนหลักแสน ครับไม่เยอะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยงานผมเนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ไม่ใหญ่มากคือไม่เกินประมาณ
อืม
สี่ถึงห้า ล้านบาทเนี่ยครับ
อืม
จะรับงานเล็กๆซะมากกว่า
แล้วพี่มีวิธียังไงแบบโดนไม่จ่ายตังค์อย่างเงี้ยมันมันมันเกิดจากอะไร
บางทีเนี่ยลูกค้าลูกค้าเขาไม่จ่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบไม่สะดวกเรื่องการจ่ายหรือยังไงผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าอย่างอย่างกรณีที่ผมทำงานเนี่ยผมพยายามที่จะดันให้งานจบก่อนแล้วค่อยมาตามเรื่องเงินทีหลังครับ
อื มส่วนใหญ่ก็เคยก็เคยมีถูกว่าไม่จ่ายตังค์
ครับเคยมีแต่ส่วนน้อยครับส่วนน้อย
แต่น้อยนะ
ครับ
คือมันมีการเซ็นสัญญาไหมตอนเราทำงาน
มีครับ
มี
ครับก็ทุกวันนี้ผมก็ทำสัญญาควบคุมไปถึงในเรื่องการเบิกจ่ายเรื่องการอะไรพวกนี้เราต้องวางให้ชัดเจนว่าถ้ากรณีที่ลูกค้าจ่ายเงินไม่ตามงวดตามตามสัญญาเนี่ยก็ก็ต้องมีการ เจรจาหรือว่ายืดระยะเวลาของการทำงานออกไปอีกทีหนึ่ง
แล้วเคยมีถึงฟ้องร้องถึงศาลไหมถ้าลูกค้าไม่จ่ายตังค์
ยังไม่มีครับ
ยังไม่เคยมี
ครับยังไม่เคยมี
อ๋อก็ยังไม่พี่ก็ยังไม่เคยโดนโกงเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับใช่ใช่ใช่ฮะ
อืมอย่างครัวไทยเล็กๆอย่างเงี้ยพี่รับไหม
รับครับส่วนใหญ่ผมก็จะรับงานประเภทนี้แหละก็คือเป็นงานต่อเติมเป็นงานครัวอะไรพวกนี้ต้องลงเข็มครับ
อืมลงเข็มไหมพี่ ลงเข็ม ต้องลงเข็ม
ถ้ากรณีที่ลูกค้าไม่ลงเข็มนี่คือ ผมจะไม่รับเลย
เพราะ
ครับอันนี้ต้องต้องเรียนตามตรงว่าอย่างอย่างสมมุติว่าลูกค้ามีงบประมาณไม่ถึงตามเกณฑ์ที่จะต้องทำเนี่ยทีเนี้ยแต่ จะให้เราสร้างโดยที่ไม่มีเข็มหรือว่าเป็นเป็นเข็มที่มันรับน้ำหนักไม่ได้ตามความเหมาะสมของอาคารเนี่ยมันเนี่ยมันจะมีผลต่อเราภายหลังซึ่งถ้าเกิดว่ามันดึงตัวบ้านหรือว่ามันทรุดตัวหรือมันอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
มันทำให้เรามีผลตามมานะครับ
ครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอบ่อยในหมู่บ้านจัดสรรที่ทรุด
ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม ระดับโครงการที่ไปต่อเติมจะทรุด
ครับ
นะผมผมก็เคยเคยเคยเห็นเรื่องนี้เหมือนกันว่า จะทรุด
ส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าเป็นกรณีลักษณะเนี่ยผมก็จะแนะนำลูกค้าเป็นสอง step ก็คือว่าแนะนำให้ลูกค้าลงฐานรากที่แข็งแรงไว้ก่อน
อืม
แล้วส่วนพวกงานบนดินซึ่งงบประมาณของลูกค้ายังไม่พอหรือว่ายังขาดอยู่อะไรเงี้ยเราอาจจะทำหลังคาไปให้มันพอบังแดดบังฝนได้ก่อนแล้วส่วนงานเพิ่มเติมที่เราจะตกแต่งภายในงานสถาปัตย์อะไรต่างๆพวกนี้มันตามมาทีหลังได้แต่สำคัญสุดคืองานเข็มครับ
อื
รากฐานต้องแข็งแรงครับ
ม ยังไงต้องลงเข็ม
ใช่ครับ
แล้วระยะเวลาสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่โดนกระทบอะไรบ้างไหมวิกฤตในเศรษฐกิจ
อ่าก็มีนิดหน่อยครับไม่ไม่มากเพราะว่าของผมจะรับงานโปรเจกต์ไม่ใหญ่มันก็มีต่อเนื่องมาเรื่อยๆซึ่งไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่เรื่องโควิด
อ๋อเรื่องโควิดไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่
ครับใช่ครับ
ลูกน้องก็ยังทำงานกับเราเหมือนเดิม
ยังทำงานอยู่ครับ
ยังทำงานกับเราไม่ได้ไปไหน
ครับอันนี้ก็เป็นความโชคดีของผมด้วย
เนี่ยเพราะว่ามันเป็นบริษัทเราเองเพราะว่าก็เราก็ดูแลปกป้อง
<laughs> ครับใช่ฮะ ครับ
ป้องกันอยู่แล้วอ่าก็อยากถามพี่แดงว่าเคยเจอลูกน้องเกเรไหมอยู่อยู่มาแบบเคยมีไหม
ครับ อันนี้เยอะมากครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยไหมพี่
อ่าไม่ค่อยเปลี่ยนครับส่วนใหญ่แล้วผมก็จะพยายามที่จะให้เขาปรับปรุงตัวเองขึ้นเรื่อยๆซึ่งงานพวกนี้อย่างอย่างถ้าเป็นงาน
อืมส่วน
อ่างาน built-in งานสถาปัตย์อะไรพวกเนี้ย มันจะเปลี่ยนช่างบ่อยๆไม่ได้ครับเราต้องพยายามที่จะอบรมช่างให้เขาอยู่ในกรอบให้ได้ครับ
อืมก็คือสำคัญเลยเพราะว่ามันอยู่ที่ฝีมือ
ครับ ใช่ครับ
ก็เหมือนว่าถ้าเรามาฝึกมาฝึกใหม่นี่ก็คือแบบก็ต้องเริ่มต้นใหม่อีก
เป็นงานฝีมือ ต้อง ต้องเริ่มต้นใหม่ต้องใช้เวลาครับ
ลูกน้องที่อยู่กับพี่มานานที่สุดนี้ประมาณกี่ปี
อันนี้ที่ทำอยู่นี่สิบปีขึ้นครับ
สิบปีขึ้นเป็นเป็นคนบ้านเดียวกับพี่ปะหรือว่าเป็น
ครับใช่ครับ ไม่ไม่ใช่ครับคนที่ต่างถิ่นฮะ
คนต่างถิ่น
ครับ
อ๋อมา
ส่วนใหญ่แล้วคนถ้าคนทางบ้านเดียวกันนี้จะ control ยากนิดหนึ่ง
อ๋อ
ฮะ
ก็ต้องก็เหมือนสนิทกันแล้วก็เลยดูแบบว่า
ครับใช่ฮะมันเป็นเรื่องอ่าส่วนตัวนะครับ
อื
สนิทกันบ้างอะไรบ้างซึ่งมันมัน
ม
control ยาก
control ยากอ๋อแล้วส่วนมากลูกน้องนี่พักอยู่กับพี่เลย
ครับใช่ฮะ มีอยู่ข้างนอกแล้วก็อยู่ที่นี่ก็มีครับใช่ฮะ
อ๋อคือแบบเกเรแล้วเมาเช้าไม่ทำงานอย่างนี้มีไหม
มีเหมือนกันครับสมัยก่อนมีครับแต่แต่ทุกวันนี้ไม่ไม่มีแล้วฮะ
<laughs> สมัยก่อนมี ทุกวันนี้ไม่มี
ใช่ฮะ
อืม
เราต้องพยายามคุมในส่วนนี้ให้ได้ซึ่งซึ่งงานพวกนี้มันมีระยะเวลาการทำอย่างเราทำสัญญามาสามสิบวันต้องจบอย่างเงี้ยถ้าเจอลูกน้องที่แบบเกเรที่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็ทำให้งานเราเสียได้
อืม พี่แดงครับปัญหาที่พบบ่อยที่สุดในการทำงานเนี่ยมีไหมครับพี่
ส่วนน้อยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเล็กๆไม่ไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ไม่ค่อยมีปัญหา
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยงานงานทุกไซต์ผมผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีงานห้าไซต์ผมก็ต้องวิ่งห้าไซต์
อืมคือ
ซึ่งมันเป็นนิสัยของช่างที่เคยทำมานะครับ
อืม
คืออย่างอย่างกรณีที่บางทีช่างถ่ายรูปหรือถ่ายวีดีโอให้เราดูอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่มั่นใจเหมือนตัวที่เราไปดูเอง
อืมก็อย่าง
ซึ่งอย่างลูกน้องอยู่บนหลังคาผมก็ต้องอยู่บนหลังคา
อืม
ครับ
อุบัติเหตุนี่เกิดน้อย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีคือ save save ตัวเองตลอด
ครับใช่ครับ
อืมแล้วอย่างถ้าพี่ไปเจอในงานแคบๆอ่ะแบบ ใน อย่างสมมติว่าเจริญกรุงแล้วกันเป็นซอยแคบๆอ่ะ
ครับ ครับ
พี่พี่มีวิธีการยังไงที่จะเอาของเข้าไปทำในไซต์งาน
อ่าตัวนี้ต้องเราต้องประเมินที่หน้างานจริงก่อนว่าเราเราจะวางแผนเพื่อที่จะทำเตรียมจากข้างนอกได้ไหมอย่างถ้าเป็นโครงหลังคาอะไรพวกนี้เราสามารถตัดจากโรงงานแล้วก็อาจจะทำเป็นเป็นสองชิ้นหรือสามชิ้นอย่างเงี้ยก็ไปเชื่อมนิดหน่อยหน้างานอย่างเงี้ยครับต้องต้องอยู่ขึ้นอยู่กับการวางแผน
อืม หรือแบบน็อกดาวน์ไปเลย
ครับใช่ครับ
ไปถึงนู่นก็ขันเอาเลย
ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นที่แคบหรือว่าเป็นพวกตึกทาวน์เฮาส์อะไรต่างๆพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องลูกบ้านข้างบ้านของเขานะครับ
อืมเคยเคยเจอไหมพี่เคยเจอแบบ
ซึ่ง เจอครับ
เอ้ยเบาๆหน่อยอะไรเงี้ยมีมีไหม
ครับ ใช่ใช่เคยเจอครับ
แล้วพี่มีวิธียังไง
ครับก็เราก็ต้องยอมรับในในในการที่ลูกค้าที่ลูกบ้านลูกค้าเนี่ยตำหนิมาซึ่งเราก็พยายามที่จะปรับปรุงเพื่อที่จะให้เขาเข้าใจในในสิ่งที่เราทำอยู่พยายามที่จะก็นอบน้อมไว้ก่อนนะครับ
อืมก็ต้องก็ต้องนอบน้อมไว้ก่อนนะครับผมอย่างเดียว
ครับครับใช่ครับ
ครับผมอย่าง
<laughs> ต้องครับอย่างเดียวครับ
พี่แดงมีวิธีการยังไงเกี่ยวกับลูกค้าที่ชอบต่อรอง
อ่า การต่อรองราคาเนี่ยถ้ามีประเด็นเรื่องการถ้าลูกค้าต่อมากๆนะครับผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูเช่นเรื่องวัสดุที่ลูกค้าสเปคมาในแบบ วัสดุที่ลูกค้าเลือกก็ก็คือจะเอาหลักการในความเป็นจริงเนี่ย ชี้แจงให้ลูกค้าเห็นว่าต้นทุนของเราเนี่ยมาเท่านี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการที่จะลดลงลดลงเยอะมากๆเนี่ยมันก็ต้องจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องวัสดุให้ต่ำลงครับ
พบบ่อยไหมพบบ่อยไหมพี่ลูกค้าที่ต่อ
ก็บ่อยอยู่ครับ
บ่อยแต่แล้วเวลาเสนองานนี้พี่ได้งานงานไหมเวลาเสนอไปแล้วงี้ได้งานบ่อยไหม
<laughs> ครับ เสนองานเนี่ยส่วนใหญ่เรื่องเรื่องการเสนอราคาเนี่ยถ้าสิบเจ้าก็น่าจะได้ประมาณสักสองอย่างเงี้ยครับเพราะทุกวันนี้มันมันมีการแข่งขันเรื่องราคาครับ
อืม
แต่ของผมเนี่ยผมจะทำราคาวัสดุที่กลางๆที่ไม่ต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นผมผมจะยืนเรื่องราคาว่าราคาผมจะต้องลงต่ำกว่านี้ไม่ได้ถึงจะยืนมาตรฐานของตัวเองให้ได้ครับก็มีหลุดมีหลุดเยอะอยู่
ครับ อืม
ฮะงาน
แล้วมันเกี่ยวกับ <coughs> วัสดุที่เรามาทำด้วยหรือเปล่าในต้นทุน
เกี่ยวครับอย่างสมมุติว่าลูกค้าต่อมา หนึ่งแสน บาทอย่างเงี้ยผมผมก็ต้องเปรียบเทียบแล้วว่าในในราคาที่ลูกค้าต่อเนี่ยผมจะทำต้นทุนให้ลูกค้าได้เห็นว่าต้นทุนจริงเนี่ยผมมาเท่านี้ซึ่งในการในการลดของแต่ละงานเนี่ยมันจะลดได้เฉพาะค่าแรงเท่านั้นซึ่งในหลักการของความเป็นจริงที่เราซื้อวัสดุจริงไม่สามารถลดได้จะลดได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าต้องยอมรับวัสดุที่เราเสนอต่ำกว่าของที่สเปคมาครับ
แล้วลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาทำเนี่ยส่วนมากให้พี่รับเหมาเกี่ยวอะไรตกแต่งภายในหรือว่ารวมทั้งหมดในครบ
รวมรวมทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดครบวงจรหมดเลย
ครับใช่ครับ
ตั้งแต่พื้น ล่าง
ตั้งแต่ฐานรากตั้งแต่ลงเข็มขึ้นไปจนถึงเบ็ดเสร็จตกแต่งภายใน built-in งานสถาปัตย์พวกผ้าม่านวอลเปเปอร์อะไรพวกนี้คือจบที่เดียวเลยครับ
จบที่พี่ครบสูตรเลย
ครับใช่ครับ
โอ้โหถือว่าเก่งนะพี่
ครับ
จบม้วนเดียวเลยก็คือแบบว่าไม่ต้องไปหาตัวนู้นเข้ามาตัวนี้เข้ามา
ครับ ใช่ฮะผม
แล้วมูลค่าที่พี่ปิดจ็อบใหญ่ที่สุดเลยบอกตัวเลขได้ไหม
ใหญ่ที่สุดผมที่ผมปิดมาไม่เกินห้าล้านครับผมจะรับอยู่ประมาณนี้ครับ
อ๋อปั๊บ
ก็คือทำไมผมถึงไม่ไม่รับงานโปรเจกต์ใหญ่เพราะว่าผมดูแลเองทุกขั้นตอนซึ่งงานแต่ละไซต์เนี่ยผมจะต้องผมจะต้องเข้าถึงทุกไซต์แล้วการตรวจงานของผมนี่อย่างเป็นพวกเป็นงานก่อสร้างอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าช่างอยู่บนหลังคาผมก็ต้องขึ้นตรวจบนหลังคาคือมันเป็นนิสัยของคนที่เริ่มจากการทำงานนะครับ
เคยทำมา
ฮะใช่มันไม่เห็นด้วยตาตัวเองมันไม่มีความมั่นใจครับ
ก็คือเหมือน ใช่ ใช่เหมือนแบบลูกลูกพี่ทำลูกน้องทำแต่ลูกพี่ไม่อยู่อย่างนี้ไม่ได้
ครับ ใช่ไม่ได้ครับ
เราต้องเราต้องเห็น
ครับใช่ฮะ
ต้องเห็น พี่มีข้อคิดยังไงไหมให้กับผู้รับเหมาที่เข้ามาใหม่ๆ
หลักๆก็คือต้องรักในอาชีพที่ตัวเองทำก่อนครับ
ครับ
รักในสายงานช่างหรือเปล่าถ้ามีความรู้สึกว่าแบบไม่มีความรู้เรื่องช่างอ่ะแต่เหมือนเหมือนพูดง่ายก็คือเหมือนเป็นนายหน้านะครับ
ครับ
ซึ่งผมบอกว่าอย่าดีกว่าเพราะว่างานพวกนี้ความเสี่ยงมันเยอะครับ ถ้าเรารักในอาชีพของเราเองรักในงานช่างเนี่ยเราพยายามศึกษาให้ให้ได้เต็มที่ก่อน
ครับ
ผมเนี่ยผมผมเป็นคนที่ชอบดูพวกเกี่ยวกับงานช่างต่างๆดูใน YouTube ดูในอะไรต่างๆพวกนี้เพื่อที่จะมาเป็นประสบการณ์ที่เราจะมาดูว่าวิธีการทำของเขาของเราของอีกเจ้าอีกเจ้าเขาทำกันยังไงซึ่งเราก็มาสามารถเอามาผสมผสานที่จะแปลงใช้ในงานต่อไปได้ครับ
อืมก็ถือว่าพี่ประสบความสำเร็จนะไม่จบอะไรเลยปหกมีโรงงานใหญ่ขนาดนี้
ครับ ครับปหกครับ ครับ
มีลูกน้องมีงานที่ดีมาถึงคำถามตอกตะปูของผมเลยวันนี้ พี่เคยทิ้งงานไหม
ในชีวิตผมไม่เคยทิ้งงานเลยครับ เพราะผมผมเริ่มต้นจากการสะสมลูกค้าที่ตั้งแต่ผมเป็นผู้รับเหมาตั้งแต่อายุ
ครับ
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าปีเนี่ยที่เริ่มเป็นผู้รับเหมานะครับซึ่งมันจะต้องมีความพยายามที่จะให้ลูกค้าเชื่อใจเราให้มากที่สุดเพราะว่าหนึ่งคืออายุน้อยครับซึ่งลูกค้าอาจจะมองว่าเอ้ยยังเด็กอยู่มันมีความสามารถที่จะรับงานได้เหรอมันจะทิ้งงานไหมมันจะอะไรไหมเราต้องพยายามที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยไว้วางใจเราให้ได้ว่า ถึงแม้ว่าเขาจะยังแบบไม่กล้าจ่ายตังเราแต่เราพยายามที่จะดันงานให้มันจบก่อนแล้วเรื่องเงินเนี่ยมาตามทีหลังอีกทีหนึ่งครับอันนี้คือสไตล์การทำงานของผม
ครับ ครับ พี่เคยถูกยกเลิกกลางคันไหมงานแบบแบบทำไปแล้วแบบลูกค้าแบบเอ้ยไม่พอใจแบบยกเลิกแล้ว
ยัง
เคยไหม
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
ครับผม
ส่วนใหญ่เราจบงานด้วยดีตลอด
ครับใช่อันนี้งานพวกนี้มันมันต้องรักษาเรื่องระยะเวลาการทำด้วยอย่างถ้าเราสัญญาคือในใจของเราเนี่ยเราสามารถประเมินได้แล้วว่างานโครงการเนี่ยเราจะใช้เวลาทำห้าสิบวันซึ่งห้าสิบวันในใจเราเนี่ยเรามีอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องไปบวกเพิ่มเรื่องพวกเกี่ยวกับวันหยุดวันอะไรต่างๆตามสถานที่ที่เราทำเนี่ยเขามีเสาร์อาทิตย์เขาให้เข้าไหมวันอาทิตย์ฤกษ์เขาให้เข้าไหมอย่างเงี้ยเราก็มาคำนวณเพิ่มเติมก็จะเผื่อไปสักยี่สิบวันเป็นเจ็ดสิบวันคือต้องมีการเผื่อให้ตัวเองครับเพื่อที่จะไม่หลุดเรื่องระยะเวลาการส่งงาน
แล้วอย่างต้นทุนราคาของอย่างเงี้ยต้นทุนน้อยแต่ใช้เวลารอนานแต่ต้นทุนเยอะแต่เราปิดงานได้ไวเนี่ยพี่พี่มีวิธีการยังไง
ครับ
คิดยังไงคิดต่าง
จริงๆตัวนี้มันอยู่ที่การวางแผนของเรานะครับอย่างวัสดุต่างๆพวกนี้เราประสบการณ์ที่เราทำมาเรารู้อยู่แล้วว่าตัวไหนที่มันรอช้ารอนานแล้วทีเนี้ยเสร็จแล้วเราสามารถที่จะ เสนอและแนะนำลูกค้าได้ว่าวัสดุตัวนี้มันความแข็งแรงเทียบเท่ากับวัสดุของที่ลูกค้าเลือกมาหรือว่าในสเปคแบบเราสามารถตัวนี้นำเสนอให้ลูกค้าได้ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ระยะเวลารอนานถึงสามสิบวันห้าสิบวันแต่สั่งแล้วได้ของเลยอย่างเงี้ยเราต้องมีการแนะนำให้ลูกค้าด้วยครับ
ครับอืมแล้วพี่คิดว่ามีจุดไหนที่ยังทำให้บริษัทไม่เติบโตมีไหม
จริงๆเรื่องการเติบโตผมผม ใจผมจริงๆเลยนะ
ครับ
ผมผมพอเพียงมากกว่า
คือตอนมาถึงตรงนี้แล้วพี่พอแล้วพอภูมิใจกับ
ครับ ใช่ฮะ
ชีวิตและหน้าที่การงานโอเคแล้ว
คือคือมันถามว่าทำให้โตกว่านี้ได้ไหมแต่ผมกลัวเรื่องความเสี่ยงเพราะหนึ่งคือประสบการณ์ผมเยอะก็จริงแต่ความรู้ผมแค่ป .หก ซึ่งในการบริหารจัดการอะไรต่างๆพวกนี้มันต้องมีบัญชีหลายคนมันต้องมีนู่นมีนี่มีนั่นเนี่ยซึ่งเรากลัวว่าเราบริหารต่อไปไม่ได้อันเนี้ยมัน
อืมครับ
หลักๆก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่มีความรู้เนี่ยมันก็เดินยากอยู่ครับผมก็พยายามที่จะรับตามกำลังของเราซึ่งเรามีบุคลากรมีช่างเท่านี้ช่างประจำของเราสามสิบคนเนี่ยเราเอาแค่เลี้ยงสามสิบชีวิตแค่นี้ก็พอแล้วซึ่งเราไม่ต้องการที่จะโตขึ้นไปมากๆครับ
ครับก็ด้วยประสบการณ์เรามีแต่ด้วยด้วยความรู้เรื่องเอกสารอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็ถือว่าพี่ พี่แดงประสบความสำเร็จมากเลยนะ
ครับ
คือมีโครงโรงงานของตัวเองแบบนี้พี่แดงครับพี่มีนโยบายภาพลักษณ์อะไรบ้างที่จะส่งเสริมให้ผู้รับเหมาเกี่ยวกับผู้รับเหมา
ครับ เกี่ยวกับผู้รับเหมาใช่ไหมครับครับก็หลักๆเกี่ยวกับการ งานรับเหมางานอะไรพวกนี้หลักๆเลยก็ต้องมีความซื่อตรงในอาชีพของตัวเองครับอันนี้เป็นหลักเลยครับ
ครับมีความซื่อตรง
ครับ
รักในงาน
รักในอาชีพของตัวเองอันนี้สำคัญสุดก็คือคนที่ทำอย่างทำอาชีพช่างเนี่ยต้องมีใจรักจริงๆถ้าใจเราไม่รักเนี่ยคือซึ่งชอบอีกแบบนึงแต่มาทำงานอีกแบบนึงมันมันมันก็ยากอยู่ครับ
อืม
ครับผมก็แนะนำว่าให้
ครับ
พยายามที่จะคือคนเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราชอบอะไรถ้าเราชอบเราทำไปนิดหนึ่งเราก็รู้แล้วว่าเราชอบในสายงานช่างไหมถ้าเราไม่ชอบเราก็อย่าพยายามที่จะทำซึ่งมันจะทำให้เสียวงการช่างครับ
ครับ ก็จุดใหญ่ๆเลยเนาะก็ต้องซื่อสัตย์รักในหน้าที่การงาน
ครับ ครับใช่ครับ
มาถึงคำถามตอกตะปูของผมอีกข้อหนึ่ง จุดไหนของบริษัทที่ทำให้บริษัทไม่ก้าวหน้า
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในในในความรู้สึกผมนะคือผมผมจะประมาณนี้ครับก็คือว่าไม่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 โตไปมากกว่านี้อาจจะโตขึ้นอีกนิดหน่อยมันเป็นแบบเรียกว่าพอเพียงก็ได้ครับเพราะว่าผมต้องการที่จะดูแลงานเองทุกไซส์ทุกขั้นตอนทุกจุด
อืม ก็คือแบบว่าในบริษัทไม่มีจุดไหนเลยที่มันไม่มันไม่มีความก้าวหน้าก็คือจบแค่ตรงนี้
ครับใช่ฮะ
พี่พอใจแค่ตรงนี้
ผมพอใจแค่ตรงนี้ครับ
ก็พอแล้ว
ครับใช่ฮะ
มีมีงานให้ลูกน้อง
ครับ
เรื่อยๆตลอด
ใช่ฮะผมผมต้องการที่จะให้มันมีงานต่อเนื่องเพื่อที่จะเลี้ยงลูกน้องบุคลากรของเราที่มีอยู่เนี่ยไม่ให้มันขาดแล้วก็ถ้าถามว่าถ้าจะรับงานที่โตกว่านี้มากขึ้นกว่านี้ได้ไหมได้แต่คือมันมันบางทีมันเกินกำลังของผมเองอะซึ่งนิสัยของผมที่เป็นคนที่เคยลงมือทำมาเนี่ยมันจะต้องมองเห็นทุกจุดที่ช่างทำเพราะฉะนั้นถ้าอย่างสมมุติว่าผมมีโฟร์แมนห้าคนเนี่ยอยู่ตามไซต์แล้วโฟร์แมนรายงานมาว่างานตรงนั้นตรงนี้มีปัญหามีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยถ่ายวีดีโอส่งมามันก็ยังไม่มั่นใจที่ตัวเองที่จะต้องเข้าไปดูเอง
ก็มาถึงตรงนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
พี่แดงครับถ้าเกิดมีลูกค้าสนใจ หรือว่าจะติดต่อพี่เนี่ยได้ทางไหนได้บ้าง
ครับติดต่อในช่องทางเบอร์โทรแล้วก็เข้าไปดูผลงานในเพจของบริษัทได้ครับกันเองดีไซน์จำกัดครับผมเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า สอง สอง สาม เก้า เก้าครับ
ช่างแดง
ช่างแดงครับ
ครับแล้วพี่มีข้อคิดเป็นเหมือนคติประจำใจอย่างเงี้ย
ครับ ผมคติผมก็ความผิดพลาดทำให้เราได้เรียนรู้ครับก็คือว่าถ้าเราผิดพลาดเราก็เอาเอาในจุดที่ผิดพลาดนี้มาพัฒนาตัวเองซึ่งถ้าเราไม่เคยผิดพลาดเลยเราก็จะไม่รู้ปัญหาเกี่ยวกับในมุมที่มันผิดพลาดนะครับ
ความผิดพลาดทำให้เราเรียนรู้
ครับ
สั้นๆแต่ได้ใจความ
สั้นๆความผิดพลาดทำให้เราได้เรียนรู้ครับ
ครับถ้าไม่มีข้อผิดพลาดเลยก็คงไม่มาประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้สุดท้ายนี้ก็จะขอพี่แดงพาเดินชมรอบๆโรงงานได้ไหมครับว่า
ครับ ครับ ครับได้ครับผม
สวยขนาดไหนใหญ่ขนาดไหน
ครับได้ครับฮะได้ครับ
ครับ ผมพิธีกรเก่งกับรายการตอกตะปูก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ ขออนุญาตนะครับช่างครับอ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นพวกงานเกี่ยวกับตกแต่งภายใน built-in นะครับ
นะครับโรงงานก็จะมีงานไม้ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ อ๋อ ครับพี่
ก็ของผมก็จะมีเครื่องเครื่องจักรที่ช่วยช่างก็จะมีพวกเครื่องปิดขอบเครื่องตัดเครื่องตัดสไลด์อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อครับผม
ก็คือทำให้งานนี้เนียบขึ้นนะครับ
อ๋อ อืม ส่วนมากจะเป็นโต๊ะหรือเก้าอี้เหรอครับหรือหรือเป็นตู้อย่างเงี้ยเหรอครับผม
ทั้งหมดเลยครับก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับงาน
อ๋อทั้งหมด
built-in ทั้งหมดเลยเป็นตู้เป็นโต๊ะเป็นเคาน์เตอร์อะไรต่างๆพวกนี้ครับ
อืม อืมโอเคครับครับเอาไอ้เครื่องนั้นเครื่องอะไรครับพี่
อันนี้เป็นเครื่องตัดสไลด์ครับ
มันเหมือนเป็นเครื่องกลึง อ๋อเครื่องตัดสไลด์นะครับ
ครับ